ตุยาปลาลุงลูก สบายดีปลาลุง สบายดีปลาลุง อย่ากินลายได้เด้อหอยนะลูก
โอ้ยคันได้เลี้ยวบางแน่เลยนะจ๊ะ
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง
จกไข่พานน่ะฮะ
ป่นปลาดุก ต้มหมักหอยลวกผักกระเดา ผัก สะเดาหวาน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเฮ้ย
สบายดีปลาลุงนะติลูก
สบายดีพี่ลูก เฮ้ยว่าพอจิ้มไหมมาพอจิ้มฮะ
กินหรือไข่ ขนาดนะหัวหนึ่ง ขาหัวเข่าจะนะเว้ยหัวหนึ่ง ไม้แหลมๆนะ สบายดีพี่น้อง
อืมเก่ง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 
ตบมือเก่งๆนะลูก สิจิ้มเองมานี่มาแม่ให้จิ้มเองกับมา มาแม่แทงให้ ยังหอนได้ลูก
นั่งนั่งนั่ง
เอาลูก
หยิบเองไหม
งัดออก งัดออกลูกล่ะเดี๋ยว อ่ะลูกอ่ะ เป่าอีกได้ มาคาวจนหาได้ห่วงน่ะ
ไปมาคำว่ามีมันบ่มา
โดยลูกโดย
รอ นั่งนั่งเนี่ยจิ้มให้ลูกจิ้มมา
บ่มีนะมากินแต่เฮิง
ปากกระเดานี่
บ้าละ
แซ่บบ่ลูก
แม่น้องเทนก็กินอยู่ได้ พวกนี้ก็คม
แซ่บบ่ คมแห้งอยู่
ผมน่าจะลวกมาสุก
มันบ่สุกบ่
ลวกให้มันเลี้ยงกว่านี้
ลวกอีกบ่
อืมมา แม่จิ้มฮะ แม่จิ้มเด้อ
เอาไว้เดี๋ยวได้จูนะกะ
โดย
แม่จะสิลวกหน่อย
อืม
มันยังเคี้ยวแห้งอยู่
ขม
ลวกข้าวเดียวนะ
ว่าเพิ่นไปกันแล้วนะ วันนี้เที่ยวในแกงเราไปหาหยอดนะ มาฉุบกระทาน มีแกงหน่อไม้
ก็ไม่ดูเก็บเลย
ไอ้พูดนั่นน่ะแล้วก็กิน
มาพอจีมา
พอแล้วไปกินอะไร อืดได้หอยนะ
เหรอ
นั่นแหละกูบอกว่าเฮาในเดียวนั่นอย่าเอาไว้ ตัวน้ำเมื่อซะ
ดีให้หยามิ่นเนาะเมื่อซะเนาะ แม่ก็อยากนี่แล้ว
เอาเมื่อเจ้าเย็นได้กินพี่น้องเอ้ยเท่านี้หอยก็ได้ หอยบดพาย
ถ้าเจ็บก็สิได้คนนี้อยู่
มันเข่ากลับแน่แต่แบบเก็บ
เขาแบบ หาวน้ำปลา ที่ทำให้ลูกนะ
มันแห้งพวกก็จะคั่วป้า สมูดุด
เจ้ากระเพราหาลงไปกัว
มาพอจีมา อืม
มันบ่มีขี้ตมเด้เจ้าก็ปล่อยมันอยู่ใน โกนนอง
อืม
กินแล้วทาท้องเด้อ
ปานมึงมันจริงมันจริงมันจริง มันจะกิน เอ้ยลูกละบ่เอาลูกปลาตัวนี้อีแม่เอาให้ไหม
มาจิ้มมาจิ้มมาจิ้ม อ่ะ หาย น้ำไปดีกว่า อืม เว้ย เออเออ จะจิ้มทำไมดูจิ้มทำไม
กินเอาได้เอา โดย
หาย อืมอืม
โอ้ยอีพ้องน่ะก็วนอยู่
โดย
แต่ก็ได้เคยเห็นกันแม่ถามว่าพี่น้องมึงบ่มึงจังวน
เดี๋ยวมาพอจิ้มมา
มันจะคน
มันก็เกิดก่อนบ่ฮะ
มันจะคน
เดียวเกิดก่อนบ่หัน
นี่มันจะสร้าง
ผู้หญิง
อันนั้นนี่ค่ะ เมียงขาไปอยู่ใช่
แม่ก็นอนอยู่หั่นแหล้วเฮาด่ามันอยู่ มันมาเลยมาด่าดอกมันว่ะ จะบ่มาหึงตืบเบาหูหึงตืบมัน เฮาจังเฮานอนจังหน่อยก่อนเอื้อยเฮาสิไปตึกปลา
ปลากันนะพายบ่
เจ้าหวยนะ เถื่อก็มาตึกน้องไอเตี้ยฮะ
พายเข้าก็ได้มี
ลูกน้องค่ะ พายใส่ที่มีพายใส่
นี่ทางหลุม
มันถือพูดของไพ่บ่เนี่ย เพื่อนก่อนถ้าจุเราบ่ใหญ่หมูจุ้งค่ะ บ่ยากดอก ศาสนาเขาเจ้า ก็บ่ยากปานศาสนาพุทธ
อืม
บ่มีกันล่ะ
ลุงหาเงาะเลย เงาะที่เชื่อก็ได้กันกับเฮาอะ แต่เรามี หมูกิน
เอาพอจิบไหม กินไปกินควายหรอก
แบบมันเอากระดูกมาหมอ เอาไปกิน เอาเข้าตู้เย็นเนาะ
ที่บูดีบ่
<coughs> มันบ่ได้มันก็ได้ มันจะไม่ได้ปลาดุก
เดี๋ยวเขาจิบตัวอยู่วะ
เอาลูกมันใช้มันให้เอาน้ำ ก็จงให้ข่อยเบิด
ตกมันก็ต้องหาโต กระบวนทามโต เอาน่ะปลาดุก
มันเขาในเหงานั่นเด้
เขาอะไรเดี๋ยวหนักมันวิทย์อะ
มันเห็นมันเขา
แล้วประมาณนี้
เราบ่กล้าโจกน้ำมัน มันสิบืนหันแล้ว แล้วน้ำสิบกมันบืนไง
ฮัลโหลฮัลโหลเจ้าลูก
ฮัลโหลป้าลุงกินข้าวน้ำน่องไก่น้อยเด้อ กินข้าวกับต้มหอยกับป่นปลาดุกนาเด้อ
อ่ะป้าสวย เสียตา
เซ็ต หาลูกหอยบ่
หอยเป็นลูกเลยนะ
มาพอหา
น้ำไก่บอก นกไปล้างเลยปะ ขี้มูกอะไร อ๋อขี้นะมาจากหัว
โอ้ยเอาน้ำใส่กันบ่เนี่ย นี่มี
เขาอย่างนี้ ไอ้บ่ เข้ามาเขาตัวเดียว
สั่นเลย
คืนนี้ไปไกลบังเขายั่งเว้ยบ่มาดอกวะ
หนังลูก เฮ็ดมาลูก
เจ็บ
ทายาทายาเนาะ มันแหละทายา
อุ่นก็เย็นกินเนาะ
เฮ็ดมา มันเดี๋ยวทายาเนาะ แค่เจ้าของน่ะบ่เจ็บบ่ได้คุ้มหมดโอ้ย ชัวร์ครับ
ไอ้หัวไอ้คนเสียงดังก๊อกหรอก พอว่าเอ้ยหยอก ก็เลยต่อว่า หยอกกันไปหยอกผู้ปานยันเจอสวนคืนยุบข้าวหนึ่งบัด ก้องหัวเอื้อยไม่เอื้อยก็เงือดคืนเราได้กำปั้น เอ้ยเปิ้นแล่นไปใช่อยู่น้องยอกน้องยอก หยอกแห้งแทะมาว่ะ โบเบโบเบ โบเบ เอื้อย
หยอกบ่หยอกเลยแห้งโพดบ่
หยอกแห้งแท้เอ้ยปานว่ะ น้องยาหมูจะคว่ำว่ะ
เอาไปยืมมา
มีแต่มากระนอนบางโทรศัพท์ไป
เนี่ยก็เปิ้น
เอื้อนน่ะไปเล่น
มาพอจีบฮะ
มาเล่นอยู่บ้าน เพราะไปเขาเฮียนตอนแรกเขามาเล่นอยู่บ้านเด้อ
ตอนเช้ายังบ่ได้เข้านะ
ยังอีกอาทิตย์ยังอีกเดือนหนึ่งป้ามันจังสิมา
เพิ่นว่า
มันป้ามันโหลด ไปสนุกสุขขา แม่นอยู่ดอกเขียนงานกับเธอว่ะ
กูนี่ติสิกลับมาเฮือน
นี่
อันน้ำอันหัวลูกก็หากระสะไอ้ช่องเถื่อ
ลูกกุมเมื่อแต่เว้นหมดเนี่ย ลูกว่าเมื่อนะพ่อเมื่อได้พ่อท่านได้เลิกงานเมื่อค่ำเฮาบ่ซาหัวได้ลูกว่าเฮาหนาว
ก็เขาเมื่อตะเวนมาซะ
มาพอจีบมา
เมื่อซักเสื้อผ้าให้ลูก
ไปต่อหมองใหม่แล้วป้ามันอีกเดือนหนึ่ง
เฮ้ย ดังเลย
เพิ่นบอกผัวเพิ่นน่ะ
จะดังก็ดูจะก็เอาใจทางกันนะ
ก็สิบ่ได้กว่าผัวบ่เฮ็ดอันงานอยู่บ้านติ
ว่า ผัวผัดเบื่อ
มาเบิ่งแล้วจุน่าอยู่น่ากินให้ลูกเฮ้ย
เมื่อผัดบ่ได้ซื้อหยัง
มีธุรกิจนั่นเราก็ได้
ข้านั้น
ปิ้งไก่
ปิ้งไก่ปิ้งหมูลูกขาด
หม
ข้านั้น
ู
ถ้าลูกโทรไปกะท่านแม่ถ้ามากินฮอดแม่อยู่บ่หึ
อืม
โอ้ไม่หลดแม่นอ้าวผัววะ ลูกก็บ่ได้กินฮอดแม่
อืม